คนที่อาศัยแรงเพื่อนกรี๊ดด้วย ตรงนี้นะฮะ เอาล่ะเพลงเมื่อกี้เป็นเพลงที่ อยากให้คนร้องตามกันเชื่อว่าร้องตามกันได้เมื่อกี้นี้กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันอุ๊ยข้างหน้ามีคนหน้าตาน่ารักหลายคนเลยครับผม เรามองไปไกลซะหมดแล้วไง ครับผมไม่ต้องแปลกใจถ้าวันนี้ผมจะตาตกทั้งงานตรงนี้ <laughs> อ๋อโหอะไรครับผม มี ฮะ อืม พูดไม่รู้เรื่องแล้วมาบอกมาพร้อมๆกันผมก็อึ้งออไปอย่างนั้นแหละ เพลงต่อไปฮะเป็นเพลงที่ เรียกว่าสร้างชื่อให้ผมมากในรายการสี่โพธิ์ดำเพราะว่ามียอดวิวคนชมสูงมาก หลายคนกรี๊ดประหนึ่งรู้แล้วว่าเพลงอะไร ถามก่อนเลยนะที่นี้ใครรู้จักรายการสี่โพธิ์ดำ Show me your hand เหล่านี้คือผู้มีรสนิยมอย่างยิ่ง เอาเป็นว่า ยังไม่บอกแล้วกันเพลงอะไรไปฟังกันเลยดีกว่าครับผม ขอโทษนะที่ทำให้ทุกคนตกใจกันสักเล็กน้อย อยากให้มันเพลงนี้มันกระแทกถึงใจทุกคนจริงๆ ได้เวลาก็ได้รักกัน ยื้อเท่าไรก็ยิ่งทำให้เธอนั้น ละใจ ในเวลาที่เธอต้องการ บอกอะไรกับฉันมากมายความอึดอัดมันฟ้องใจไม่มีทางไปอีกเลยตอนนี้เชื่อที่เธอผูกเอาไว้เมื่อรักนี้ตายคงได้แค่ตัวยิ่งห้ามเท่าไรยิ่งยื้อแค่ไหนยิ่งเห็นแก่ตัว โอ้เมื่อรักมันทำให้เธอหนักใจฝืนไปมันก็จะรัก เมื่อฉันทำให้เธอหมดไปก็พอเต็มที วันนี้เราเดินมาสุดทางฝัน ถ้าอย่างนั้นก็ขอให้เธอโชคดีไม่ต้องทน อยู่ตรงนี้ทรมาน ตบมือตบไม้ได้นะครับคนสวยทุกคน ขอบใจเธอที่ทนกันมาอุตส่าห์รอแดดกับฉันตั้งไกล ฉันก็มีแค่หัวใจทำให้เธอ ได้เท่านี้ อย่ากังวลอย่าห่วงอะไร ไม่มีใครมองเธอไม่ดีฉันผิดเองขอโทษทีที่วันนี้ ดีไม่พอต่อให้เชือกพิเศษผูกเราไว้เหนี่ยวรั้งให้ตายคงได้แค่ตัวยิ่งห้ามเท่าไรยิ่งยื้อยังไง ยิ่งเห็นแก่ตัว รักมันทำให้เธอหนักใจฝืนไปมันก็จะรัก และฉันทำให้เธอตกใจก็พอกันที วันนี้เราเดินมาสุดทางฝัน ใจนั้นก็ขอให้เธอโชคดี ไม่ต้องทน อยู่ตรงนี้ทรมาน แม้ว่ารักนี้ต้องทำลาย แม้ว่าฉันคือคนที่เสียน้ำตา ที่แล้วมาก็จะไม่เสียดายเพราะชีวิตที่เคยมีเธอ เพราะชีวิตครั้งหนึ่งที่ได้รักเธอ ก็คุ้มกันพอ เมื่อรักมันทำให้เธอหนักใจ เมื่อฉันมันทำให้เธอกดดันก็พอกันที วันนี้เราเดินมาสุดทางฝัน ใจนั้นก็ขอให้เธอโชคดี ไม่ต้องทน อยู่ตรงนี้ให้ทรมาน แม้ว่ารักนี้ต้องลำลา แม้ว่าฉันคือคนที่เสียน้ำตา แล้วมาก็จะไม่เสียดายเพราะชีวิตที่เคยมีเธอ เพราะชีวิตครั้งหนึ่งที่ได้รักเธอ ก็คุ้มกันพอ ขอบคุณมากครับ